กราบสวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้องตำบลบ้านกลาง ตี้ฮักและเคารพทุกท่าน วันนี้เสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง และรายการข่าว BK News ทางช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลาง ก็ได้มาพบปะกับป้อแม่ปี้น้องในเจ๊าวันอังคารตี้ 28 เดือนกุมภาพันธ์ ปี๋พุทธศักราช 2566 วันนี้ตรงกับขึ้น 9 ค่ำ เดือน 6 เหนือนะเจ้า วันนี้เฮาก็มีข่าวสารมาอู้จ๋ากั๋น ทั้งจากของเทศบาลตำบลบ้านกลาง และข่าวสารจากหน่วยงานราชการอื่นกั๋นเหมือนเช่นเคยนะเจ้า สำหรับข่าวแรกในวันนี้เป๋นข่าวเจิญจวนเข้ารับฟังก๋านประชุมสภา สมัยสามัญสมัยแรกประจ๋ำปี๋พุทธศักราช 2566 โดยสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางได้กำหนดประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลาง สมัยสามัญสมัยแรก ประจ๋ำปี๋ 2566 ซึ่งก็จะจัดขึ้นในวันตี้ 2 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาที ตี้ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า ดังนั้นเพื่อหื้อปี้น้องประชาชนสามารถตี้จะรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับก๋านดำเนินก๋านต่างๆ ของรัฐ และยังเป๋นก๋านส่งเสริมก๋านมีส่วนร่วมของปี้น้องประชาชนต๋ามระบอบประชาธิปไตยนะเจ้า สภาเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ขอเจิญจวนป้อแม่ปี้น้องสามารถตี้จะร่วมเข้ารับฟังก๋านประชุมสภาสมัยสามัญสมัยแรก ประจ๋ำปี๋พุทธศักราช 2566 ในวันตี้ 2 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา 30 นาทีเป๋นต้นไป ตี้ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบลบ้านกลางนะเจ้า มาฟังข่าวจากก๋องสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมกั๋นพ่องนะเจ้า ประชาสัมพันธ์เรื่องของก๋านรับลงทะเบียนสุนัขและแมว ต๋ามโครงก๋านสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ประจ๋ำปี๋พุทธศักราช 2566 ต๋ามงานป้องกั๋นและควบคุมโรค ก๋องสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อมได้มีก๋านจัดทำโครงก๋านสัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ประจ๋ำปี๋งบประมาณ 2566 นะเจ้า โดยตั้งเป้าหมายก๋านสร้างพื้นที่ปลอดโรคต๋ามมาตรก๋านป้องกั๋นโรค ตี้สำคัญก็คือก๋านฉีดวัคซีนตี้มีคุณภาพ ซึ่งก็จะทำหื้อสัตว์มีภูมิคุ้มกั๋นต่อโรคได้นะเจ้า ดังนั้นวัตถุประสงค์ของก๋านจัดทำโครงก๋านก็เพื่อหื้อสุนัขและแมวในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเฮา ได้รับวัคซีนป้องกั๋นโรคพิษสุนัขบ้าอย่างครอบคลุมแล้วก็ทั่วถึงนะเจ้า ลดอุบัติการณ์ก๋านเกิดโรคพิษสุนัขบ้า ปี้น้องประชาชนได้มีความรู้ในเรื่องของโรคพิษสุนัขบ้า แล้วก็สามารถตี้จะป้องกั๋นโรคในสัตว์ แล้วก็ดูแลตั๋วเก่าหื้อปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าได้นะเจ้า ดังนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ป้อแม่ปี้น้องในพื้นที่ของเฮานะเจ้า ขอหื้อท่านมาลงทะเบียนสุนัขและแมว ตั้งแต่บัดนี้เป๋นต้นไปจ๋นเถิงวันตี้ 28 กุมภาพันธ์ 2566 เพื่อดำเนินก๋านต๋ามโครงก๋านนะเจ้า ท่านสามารถตี้จะลงทะเบียนได้ ณ กองสาธารณสุขและก็สิ่งแวดล้อม ในวันแล้วก็เวลาราชก๋านนะเจ้า หรือจะสะดวกสแกน QR Code ผ่านทางเว็บไซต์ของเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้เช่นเดียวกั๋นนะเจ้า มาฟังข่าวจากหน่วยงานราชการอื่นกั๋นพ่องนะเจ้า เป๋นข่าวจากตางจังหวัดละปูน จังหวัดละปูนประกาศห้ามบุคคลทำก๋านเผาในตี้โล่ง ตั้งแต่วันตี้ 15 กุมภาพันธ์ ถึงวันตี้ 30 เมษายน 2566 นายสันติธร ยิ้มละไม ผู้ว่าราชการจังหวัดละปูน ได้มีก๋านเข้าร่วมก๋านประชุมหารือแนวทางก๋านป้องกั๋น แล้วก็แก้ไขปัญหาหมอกควันไฟป่าของกลุ่มจังหวัดภาคเหนือต๋อนบนนะเจ้า ซึ่งก็ได้มีพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกลุ่มจังหวัดภาคเหนือต๋อนบน ซึ่งก็ได้แก่จังหวัดเจียงใหม่ ลำพูน ลำปาง และแม่ฮ่องสอน เพื่อบูรณาการร่วมกั๋นในเรื่องของก๋านแก้ไขปัญหาไฟป่าและก็ฝุ่นละอองขนาดน้อย PM 2.5 นะเจ้า รวมทั้งได้กำหนดช่วงเวลาห้ามเผาในตี้โล่งทุกชนิดตั้งแต่วันตี้ 15 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายน 2566 รวมระยะเวลาทั้งสิ้น 75 วันตวยกั๋นนะเจ้า เพื่อเป๋นก๋านป้องกั๋นภัยจากไฟป่าหมอกควัน แล้วก็มลพิษทางอากาศ ตี้จะส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของปี้น้องประชาชนนะเจ้า ดังนั้นก็ขอแจ้งประชาสัมพันธ์ หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ฮับทราบ และปฏิบัติต๋ามประกาศของจังหวัดละปูนอย่างเคร่งครัด กรณีพบเห็นก๋านกระทำผิดโดยกฎหมายนะเจ้า หื้อแจ้งกำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายกเทศมนตรี หรือนายอำเภอนะเจ้า และดำเนินก๋านต๋ามกฎหมาย หรือท่านจะสามารถแจ้งมายังหน่วยงานดังต่อไปนี้นะเจ้า อย่างเช่น ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์จังหวัดละปูน หมายเลขโทรศัพท์ 053 562 963 ตำรวจภูธรจังหวัดละปูน หรือสถานีตำรวจภูธรทุกแห่ง เบอร์สายด่วน 191 ส่วนควบคุมและปฏิบัติการไฟป่า สายด่วน 112 สายด่วนทางหลวง 1586 ซึ่งก็สามารถแจ้งได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะเจ้า มาฟังแหมข่าวนึ่งกั๋นพ่องนะเจ้า เป๋นข่าวจาก ททท. สำนักงานลำปาง ขอเจิญจวนร่วมกิจกรรม ชวนปักหมุด แต่งชุดย้อนวันวาน แอท อินทยงยศ ถนนสายวัฒนธรรม จังหวัดละปูน ททท. สำนักงานลำปาง ขอเจิญจวนร่วมกิจกรรมชวนปักหมุด แต่งชุดย้อนวันวาน แอท ถนนอินทยงยศ ถนนสายวัฒนธรรม จังหวัดละปูน ในทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่วันตี้ 25 กุมภาพันธ์ ถึงวันตี้ 16 เมษายน 2566 บริเวณถนนอินทยงยศ ช่วงบริเวณด้านหลังวัดพระธาตุหริภุญชัย จังหวัดละปูน สำหรับกติการ่วมสนุกนะเจ้า ก็คือท่านสามารถตี้จะกดไลก์และติดตามเพจเฟซบุ๊ก ททท. สำนักงานลำปาง พร้อมโพสต์รูปชุดย้อนอดีต ลำพูน 100 ปี๋ ถ่ายรูปเดินภายในงานอย่างน้อยหนึ่งภาพนะเจ้า พร้อมกับเช็คอินงาน แล้วก็ติดแฮชแท็ก แฮชแท็ก ททท. สำนักงานลำพูน และแฮชแท็ก ททท. สำนักงานลำปางนะเจ้า พร้อมกับส่งหลักฐานก๋านโพสต์รูป พร้อมส่งชื่อ ตี้อยู่ เบอร์โทรศัพท์ มายังอินบ็อกซ์เฟซบุ๊กของเพจ ททท. สำนักงานลำปางนะเจ้า เพื่อรอรับของตี้ระลึกจากสำนักงานลำปาง ซึ่งก็จะมีก๋านจัดส่งหื้อท่านถึงบ้านนะเจ้า สำหรับของรางวัลของตี้ระลึกก็คือของรางวัลเป๋นกระเป๋า Amazing Thailand Shopping Bag สีครีมหรือสีเทา ของรางวัลมีจ๋ำนวนจ๋ำกัดนะเจ้า หมดเขตส่งเพื่อตี้จะร่วมกิจกรรมในวันตี้ 16 เมษายน 2566 เวลา 22 นาฬิกาเป๋นต้นไปนะเจ้า งานอินทยงยศถนนสายวัฒนธรรม เล่าขานตำนานร่วมสมัย 100 ปี๋ละปูน ฟื้นตำนานเมืองประวัติศาสตร์ กิ๋น ชม ชอปผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรมในทุกๆ วันเสาร์และวันอาทิตย์ ตั้งแต่วันตี้ 25 กุมภาพันธ์ จ๋นเถิงวันตี้ 16 เมษายน 2566 ตั้งแต่เวลา 4 โมงแลงเป๋นต้นไปนะเจ้า บริเวณถนนอินทยงยศ บริเวณตึกอินทพานิช จ๋นเถิงแยกดาราดิจิตอล จังหวัดละปูน จัดโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดละปูนนะเจ้า ท่านสามารถสอบถามข้อมูลกิจกรรมเพิ่มเติมได้ตี้ ททท. สำนักงานลำปาง หมายเลขโทรศัพท์ 054 222 214 หรือทางเพจเฟซบุ๊กของ ททท. สำนักงานลำปางนะเจ้า และสำหรับข่าวสุดท้ายในวันนี้นะเจ้าเป็นข่าวจากตังจังหวัดละปูน จังหวัดละปูนแถลงข่าวเตรียมจัด3งานติดนะเจ้า ชวนเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายของชุมชนในราคาย่อมเยา พื้นที่ตำบลแม่แรงอำเภอปะสาง บริเวณหน้าวัดดอนหลวง ตำบลแม่แรง อำเภอปะสาง จังหวัดละปูนนะเจ้าได้มีการจัดงานแถลงข่าว จัดงานบาติก งามพร้อม มัดย้อมงามตา งานผ้ากองงามครั้งที่10 งานแต่งสีอวดลวดลาย ผ้าฝ้ายดอนหลวง และงานสืบสานตำนานฝ้ายงามหนองเงือกนะเจ้า โดยมีนายชาตรีกิตติธนดิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดละปูน พร้อมด้วยนายภัทรพล พัฒดวงธรรม นายอำเภอปะซาง นายอนุสรณ์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดละปูน นายเอกพงษ์ทุนอิน นายกเทศมนตรีตำบลแม่แรง นายจักริดเองชวน ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดละปูน และภาคส่วนตีเกี่ยวข้องนะเจ้าได้มีการร่วมงานแถลงข่าวสำหรับการจัดงาน งานบาติกงามพร้อม มัดย้อมงามตา งานผ้ากองงาม จัดขึ้นระหว่างวันที่ 31 มีนาคม ถึง 2 เมษายน 2566 บริเวณหมู่บ้านกองงามนะเจ้า งานแต่งสีอวดลายผ้าฝ้ายดอนหลวง จัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 11 เมษายน 2566 ณ หมู่บ้านดอนหลวง และงานสืบสานตำนานผ้าฝ้ายงามหนองเงือกนะเจ้า จัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 เมษายน 2566 บริเวณหมู่บ้านหนองเงือกนะเจ้า ขอเชิญสัมผัสวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมของไทยยอง เลือกซื้อผลิตภัณฑ์ผ้าฝ้ายทอมือผ้าบาติกผ้ามัดย้อม สินค้าโอท็อปขึ้นชื่อของตำบลแม่แรง ในราคาที่ย่อมเยานะเจ้า ท่ามกลางบรรยากาศกลิ่นอายมนต์เสน่ห์แห่งเสียงเพลงสะล้อซอซึง ตีบรรเลงขับกล่อมตลอดการจัดงาน มีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของเยาวชนในตำบลแม่แรง อิ่มอร่อยกับการจำหน่ายสินค้าพื้นเมือง กาดมั่วครัวแรง ลานขันโตกใน3งานก็จะมีการจำหน่ายผ้าสุดยิ่งใหญ่ที่ทุกคนรอคอยนะเจ้า ก็สามารถมาร่วมเที่ยวเลือกซื้อถ่ายรูปเช็คอินณตำบลแม่แรง อำเภอปะซาง จังหวัดละปูนนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้เวลาเสียงตามสายจากเทศบาลตำบลบ้านกลาง และรายการข่าว BK News ทางช่อง YouTube ของเทศบาลตำบลบ้านกลางก็ได้หมดลงแล้ว ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ได้ติดตามรับฟัง วันนี้ข้าเจ้านางสาวพิมพิสาทาเศร้าผู้ประกาศก็ต้องขอลาไปก่อน ปะกันได้ใหม่ในวันพุธนะเจ้า สำหรับวันนี้ สวัสดีเจ้า